วันนี้เราอยู่กันที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ในวันนี้ก็เฉลิมฉลองด้วยความยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็เต็มภาคภูมิวันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เรารู้จักกันดีเขาเคยเป็นดาราแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆครับ แล้วก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของพรรคในการที่เราจะมาต้อนรับสื่อมวลชนและก็ดาราในวันนี้ด้วยครับพบกับพี่แทนคุณครับ
ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ดรซันนะครับ แล้วก็น้องที่เป็นนางสาวนางงามสงกรานต์นะครับ
ประจำปีนี้ครับ
ประจำปีนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีความเป็นไทยมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะครับ ในนามพรรคประชาธิปัตย์ด้วยก็ขอให้สิ่งดีๆที่เราได้ตั้งใจทำมา 76 ปีนะครับ เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับ ก็เป็นอานิสงส์เป็นผลบุญส่งให้กับทุกท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ซันที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับ ก็ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้ดูแลรักษาทั้งท่านเองและก็สุขภาพของครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะชื่อวราพรนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะได้รับการแต่งตั้งเป็นนางสงกรานต์ปีนี้นะคะของเราจะไป ร่วมฉลองกันอยู่ที่วัดเกาะเกียงนะคะ ที่ปทุมธานีนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามากันที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ร่วมอวยพรวันเกิดของพรรคนะคะ แล้วก็มีละครนะคะฝากติดตามฝากแฟนคลับทุกท่านติดตามด้วย ละครบุพเพนาคราชช่อง9นะคะ เร็วๆนี้เดือนกรกฎานะคะ แล้วก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นละครของการตอบแทนบุญคุณพระคุณแม่นะคะ พระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะ
รู้สึกไงกับคุณลูกบ้างครับ ภูมิใจคุณลูกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจที่ลูกมาถึงขนาดนี้ ยายพูดมาได้หลายคำนี้ยายบ่เคยเว้า
ยายพูดไม่เก่งนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรนะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ได้เป็นนางสงกรานต์ของปีนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างมากเลย ได้รับเกียรติอย่างสูงที่ได้มาร่วมงานกับ คุณดร.สั้นนะคะ มหามงคลฟิล์มค่ะ วันนี้ก็เราอยู่กันที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ มาร่วมอวยพรวันเกิดของพรรคกันนะคะ วันนี้ค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ละครกำลังจะเข้าเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะที่ช่อง9นะคะ เรื่องบุพเพนาคราชนะคะ แล้วก็เรื่องละครฟอร์มใหญ่นะคะ ที่เราจะสร้างกันใน เดือน สิงหานี้นะคะ เพื่อต้อนรับเพื่อบอกคุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ